สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับวิชาอาเซียนนะคะ อาเซียนศึกษาม สี่ ค่ะ กับรหัส ส สามหนึ่งสองศูนย์หนึ่ง นะคะครูสุค่ะ ในวิชาอาเซียนศึกษานะคะ เราจะเรียนด้วยกันทั้งหมด สาม หน่วยการเรียนรู้ค่ะ ซึ่งหน่วยการเรียนรู้แรกนั้นนะคะ ก็จะเป็นข้อมูลพื้นฐานค่ะเกี่ยวกับอาเซียนนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ ข้อมูลพื้นฐานของประเทศสมาชิกอาเซียนค่ะ และหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ สังคมและวัฒนธรรมของประเทศสมาชิกอาเซียนค่ะ อัตราการเก็บคะแนนนะคะ จะแบ่งออกมาเป็นอัตราส่วน แปดสิบ ยี่สิบ นะคะ เนื่องจากว่าเป็นวิชาเพิ่มเติมนะคะ เนื่องจากเป็นวิชาเพิ่มเติม ในเรื่องของคะแนนเก็บค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคะแนนกลุ่มหรือคะแนนเดี่ยวนะคะ รวมกันแล้วเป็นคะแนนเก็บ ห้าสิบ คะแนนค่ะ และคะแนนจากการเข้าเรียนออนไลน์นะคะ ในระบบ Moodle นะคะ สิบ คะแนนค่ะ คะแนนสอบกลางภาค ยี่สิบ คะแนน คะแนนสอบปลายภาค ยี่สิบ คะแนนค่ะ รวมเป็นทั้งหมด สี่สิบ คะแนนค่ะนะคะ นักเรียนสามารถเข้าเรียนในวิชาอาเซียนศึกษาได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในระบบ ไลน์ Facebook นะคะ หรือว่า YouTube รวมถึง Moodle ของโรงเรียน และอีกหนึ่งช่องทางการเรียนรู้นะคะ Microsoft Teams ค่ะ หนังสือที่เราจะใช้อ้างอิงนะคะ ในวิชาอาเซียนศึกษานั้น เราใช้เราใช้หนังสือของอจทค่ะ ในระดับมัธยมศึกษาม สี่ ถึงม หก นะคะ อ่าเรารู้กันไปแล้วคร่าวๆนะคะว่าเราจะต้องเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างในอาเซียนศึกษาของเทอมที่หนึ่งนะคะ ยังไงก็พบกับในคาบเรียนถัดไปนะคะกับครูสุนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ